สำหรับการเสี่ยงเซียมซีในการทำนายดวงชะตาชีวิตประจำวันสำหรับท่านที่เกิดในวันจันทร์นะครับสำหรับท่านที่เกิดในวันจันทร์ สามารถรับชมรับฟังกันได้เลยนะครับ ต่อไปท่านได้หมายเลข3นะครับหมายเลข3
ใบที่3เลขนำโชค 975 ใบที่3ความยากลำบากล้น จะทำการก็ป่วยการรำคาญตน ว่ามีคนปองร้ายไม่วายวัน ถึงกินอิ่ม นอนหลับก็กลับทุกข์ ไม่มีสุขสักเวลาแทบอาสัญ แต่ถามเรื่องเป็นความไม่คล้ามกัน คงผ่อนผันสู้ได้เป็นไรมี จะไปหาผู้ใดก็ไม่ยาก ถามลูกหนี้ที่จากพลัดพรากหนี ว่ายังไม่พบกันในทันที หาลาภนี้ก็ยากลำบากกาย ถามเรื่องคู่สู่สมภิรมย์ภักดิ์ ว่าร้ายนัก ฟั่นเฟือนไม่เหมือนหมาย จงสงบไว้ก่อนผ่อน พักกาย หมดคำทำนายที่3จบความเอ่ย
สำหรับการเสี่ยงเซียมซีท่านที่เกิดในวันอังคารนะครับในการทำนายชีวิตประจำวันดวงชะตาของท่านในวันอังคารนะครับ ในการเสี่ยงเซียมซีในครั้งนี้ท่านสามารถรับชมรับฟังกันได้เลยนะครับ ต่อไปท่านได้หมายเลข21นะครับหมายเลข21
ใบที่21เลขนำโชค746 346ใบที่21อย่าผวังนึกกังขา เปรียบเหมือนเรานั่งอยู่ในนาวา แล้วแล่นฝ่าคลื่นลม ตะบมไป ย่อมสั่นไหวตามคลื่นกระแสลม อันโชคลาภนั้นหนาว่ายังขัด ยังอึดอัดมิเห็นทางได้ รออีกหน่อยจะสุขสนุกใจ คงรวยใหญ่ยิ่งเกษมเปรมปรีดี ถามคนเจ็บว่าหายสบายจิต ถามจะคิดสู้ความตามวิถี จะแพ้เขาทุกเรื่องไปไม่มีดี เนื้อคู่มีพอหวังยังอยู่ไกล ถามหาบุตรสุดรักยังหนักจิต อย่าเพิ่งคิดเพราะยังหวังมิได้ ต้องรอหน่อยคอยนิดค่อยคิดไป มิเท่าไหร่คงสมอารมณ์หมาย
สำหรับการเสี่ยงเซียมซีท่านที่เกิดในวันพุธนะครับ ในการทำนายชีวิตประจำวันดวงชะตาของท่านที่เกิดในวันพุธนะครับ ในการเสี่ยงเซียมซีขอท่านได้รับชมรับฟังกันได้เลยนะครับต่อไปท่านได้หมายเลข7นะครับ หมายเลข7
ใบที่7เลขนำโชค 799 679 ใบที่7เสร็จทุกข์เป็นสุขี ทั้งบ้านเรือนเพื่อนกินก็ยินดี แต่ตัวนี้มีกรรมไม่สำราญ จึงทำบุญให้ทานประมาณจิต คงสมคิดสมรักสมัครสมาน อย่าโอบอ้อมโลภมากจะยากนาน ฟังบุราณท่านวางไว้อ้างอิง เหมือนปลูกผลไม้ไว้ไกลบ้าน คงไม่นานเห็นผลหล่นจากกิ่ง ถามหาลาภใบนี้ว่าดีจริง ถามหาสิ่งของหายก็ได้คืน ถามหาคู่สู่สมภิรมย์รัก ว่าดีนักแสนดีเป็นที่ชื่น ถามคนเจ็บว่าหายสบายคืน ถึงเรื่องอื่นก็ดีเท่านี้เอย
สำหรับการเสี่ยงเซียมซีสำหรับท่านที่เกิดในวันพฤหัสบดีนะครับ ในการทำนายดวงชีวิตประจำวันสำหรับท่านที่เกิดในวันพฤหัสสามารถรับชมรับฟังกันได้เลยนะครับต่อไปท่านได้หมายเลข 25 นะครับ หมายเลข 25
ใบที่25เลขนำโชค 693
636 ใบที่ 25 ความลำบาก ยากเหลือแสน จะตกถิ่นฐานใดให้ขาดแคลน เฝ้าแต่แค้นเคืองอยู่มิรู้วาย จะกินนอนร้อนใจไม่เป็นสุข มีแต่ทุกข์เพิ่มพูนไม่สูญหาย เหล่าศัตรูแห่ห้อม ล้อมรอบกาย ทายว่าร้ายจงเร่งระวังตัว ถามหาลาภล้วนยากลำบากล้น แต่เป็นความนั้นพ้นข้อหาที่ชั่ว ถ้าถามพวกลูกหนี้ที่พันพัว ว่ามืดมัวไม่ประสบได้พบพาน ถามถึงชู้คู่เคียงจะเรียงพัก อย่าได้ฝักใฝ่เห็นเป็นแก่นสาร มีแต่ร้ายร้อนทำให้รำคาญ สงบการยั้งสติ ตริตรองเอย สำหรับการเสี่ยงเซียมซี ในการทำนาย ดวงชะตาชีวิตประจำวันของท่านที่เกิดในวันศุกร์นะครับ ของท่านที่เกิดในวันศุกร์ สามารถรับชมรับฟังกันได้เลยนะครับ ต่อไปท่านได้หมายเลข 16 นะครับ หมายเลข 16 ใบที่ 16 เลขนำโชค เลข 2 เลข 9 เลข 6 เลข 9 ใบที่ 16 ว่าเลิศประเสริฐนัก ว่ามีศักดิ์อำนาจวาสนา พร้อมด้วยสุขสนุกสบายกายวิญญา อยู่ทุกวันทุกเวลา ไม่คลาคลายจะหวังลาภอาจสมอารมณ์คิดได้ดังจิตมุ่งมาด เหมือนคาดหมาย จะหวังคู่ชู้ชิดสนิทกาย พาทีทายว่าดีเป็นสีตัว ถามคนเจ็บหายสนิทดังปลิดทิ้ง ถ้วนทุกสิ่งใบนี้ไม่มีชั่ว ดังเพ็ญจันทร์พิศมองไม่หมองมัว สว่างทั่วฟ้า จบพิภพเอ่ย สำหรับการเสี่ยงเซียมซีเพื่อทำนาย ชีวิตดวงชะตาของท่านที่เกิดในวันเสาร์นะครับสำหรับท่านที่เกิดในวันเสาร์ สามารถรับชมรับฟังกันได้เลยนะครับ ต่อไปได้หมายเลข1นะครับหมายเลข1ท่านที่ได้หมายเลข1นะครับ
ใบที่ 1 เลขนำโชค 963 983 563 ใบปฐมสมจิตอธิษฐาน จะมีผู้อุปถัมภ์แสนสำราญ สำเร็จการที่ตรึกนึกในใจ แต่ช้าๆจะสมอารมณ์คิด ด้วยเดชสัตย์สุจริตประสิทธิ์ให้ ทั้งพวกพ้องวงญาติปราศทุกภัย มีโชคชัยได้สุขทุกคืนวัน แม้นถามถึงโชคร้ายในกายตัว อีกสักหน่อยค่อยยังชั่วอย่าโศกสัน ถามลูกหนี้พี่น้องต้องพบกัน ไม่ช้าวันพบพักเหมือนทักทาย ลาภพิเศษเจตนาเวลานี้ นานๆมีให้บ้างไม่ห่างหาย ถามเนื้อคู่ดูดีจริงทั้งหญิงชาย เหมือนชักนำทำนายเท่านี้เอ่ย
สำหรับ การเสี่ยงเซียมซีสำหรับท่านที่เกิดในวันอาทิตย์นะครับสำหรับท่านที่เกิดในวันอาทิตย์ สามารถรับชมรับฟังกันได้เลยนะครับสำหรับท่านที่เกิดในวันอาทิตย์นะครับ ต่อไปท่านได้หมายเลข19นะครับหมายเลข19
ใบที่ 19 เลขนำโชค 35 ใบที่ 19 มีความสุขสิ้นทุกข์ร้อน ท่านสุนทรจริงจังดังว่าขาน จะปราศทุกข์ สุขใจให้เบิกบาน อยู่ทุกทิวาราตรีไม่มีเลือน จะหวังลาภอาจสมอารมณ์ปอง ทั้งคู่ครองดีกระไรใครจะเหมือน ลาภหรือคู่สู่แน่ไม่แชเชือน ใน3 เดือนนิสัยไม่คลาดคลา แม้เป็นความก็จะชนะเขา ความของเราจะเป็นต่อในข้อหา ถามตามญาติลูกหนี้หนี พักตรา ขอทายว่าคงประสบพบยินดี จะสู่ถิ่นฐานใดไม่ตกอับ คนจะนับหน้าพร้อมน้อมศักดิ์ศรี ยิ่งแก่ตัวยิ่งเพิ่มเสริมความดี จบใบนี้ว่าประเสริฐเลิศนักแล